สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงงานแล้ว บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ครบบ่นี่ เดี๋ยวเราจะ มาพาพี่น้องทัวร์อีก เดี๋ยวเราไปหาตามหาเต็นท์ก่อนจังหวะนี้ภารกิจเราตอนมาถึงเวทีนะครับ ก็หนึ่งตามหาเต็นท์อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเต็นท์อยู่ไหนนะหรือว่า หรือว่า หรือว่ายังบ่ได้กางอยู่ไสเห็นบ่โอ้ย คือเสียงย่างไกลแท้น้อนะครับ เสือกำลังกางเต็นท์นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย จับปีใหม่เหรอ เพิ่นจับปีใหม่บ่พี่น้อง เต็นท์อยู่หลังรถคันนี้นะครับ อุ๊ยมื้อนี้คือกว้างคักแท้ <laughs> จั่งซั้นก็จั่งซั้นตั่ว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เพิ่นเก็บบัตรบ่ ที่แรกไม่ได้หลับรถเลยนะเรา ย่างอ้อมงานก่อน เวทีก็แป๊บเดียวครับ เราก็เสร็จแล้วป๊าดอีแม่มานั่งท่าแล้ว <laughs> กินข้าวบ่แม่ พี่น้องครับ มื้อนี้ร้านค้าหลายเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้อีแม่ก็มาปูสาดท่าแล้วนะครับ ปูสาดปูหยัง เออคือบ่โฟกัสโอ้ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เครื่องเสียงเราซานเล้าบันเทิงศิลป์ ทีมอาจารย์คอนวอยขึ้นตั้งร้านนี่พี่น้อง แนมไปนี่คือสิบ่สูงเดะ ขึ้นไปนี่มันสูงแท้แท้เดะพี่น้องครับ สูงแท้แท้ล่ะ ร้านหลายชั้นนะพี่น้อง ร้านค้านะครับ มื้อนี้สถานที่เรากว้างขวางครับผม กว้างแรงกว้างแรง กว้างแรงกว้างมาก อืม เข้ามาตรงนี้ วันนี้เรามีศาลานะครับ ศาลาหลังเวที ได้หยังกินน้อมื้อนี้น้อ ได้หยังกินน้อ หิวข้าวแล้วเดะประเด็น โอ้ แกงไก่ มะระ แล้วก็ ส้มตำนะครับ ส้มตมส้มตำ อุ๊ย ทางหลังมีหนองสาพร้อมติ ตอนนี้ศิลปินเราพระเอกเมฆก็กำลังไปอาบน้ำ <laughs> มันก็ตื่นติพอ อันนี้มีหนองสาพร้อมเดะ เขาเจ้าอ้อมเบิดเลยเดะนี่เดินนี่ ผู้ใดจะเข้าลักเข้าก็ต้อง ว่ายน้ำเข้ามาทางหลัง จั่งสิเข้าได้ เพราะว่าเดินใหญ่ใหญ่นี่อ้อมเบิด
เอาคือศูนย์แต่บา
อ้อมคักอ้อมแหน่แท้
ยืนเมาอยู่แล้วคุณนั่นเปิดแต่ปะนะ โอ้ย นอนได้หลับรถ
อิหยัง
โอ้เนาะ ฉันไปยืนเบ้ายืนซองอยู่เอาคุณนั่นลงมาแต่ก็เลยมาไม่เจ๊ก็เลยว่าเพื่อป้าปากก็ได้เปิดกลับไปเบิ้ง โอ้
<laughs> บ่ได้ดับรถ เดี๋ยวดับรถก่อน ทำไมอ่ะ ไปสำรวจเต็นท์ก่อนนะฮะ ไปไหน ไป เอา ไปสิไปสำรวจเต็นท์กุญแจด้วยฮะเดี๋ยว ไป เราจะไปเดิน หาอะไรกินกันนะครับ
ว้ายลืมซื้อเลข
ไป ตามซอไป ตามสมาชิกเราไป อันนี้รถหัวหน้ามาถึงแล้วนะครับ น่าจะลงไปแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวบ่น้อ
อีกอบ อยู่ในศาลาเนี่ยมันคือบอกกลางกู มามักแม่งบอกตัวมันดี ไปง่ายมาก ผากมึง
กระจกอยู่ไส
อยู่กับพี่ละ ฮะ
ที่จะไปอยู่กับพี่ล่ะ
เอา ของเจ้ากับของพี่ละคือกับโอ้ยค่ะ
โอ้ย
อ้าว ว่าซั้น
เอาไปซื้อ
ได้อะไรนะ
ท่าน
มาทัน
ท่าน
บ่
เขาเก็บมาใหม่ใหม่มันกรอบแหม
เขา ตั๋วบ่จัก
เอาอีหลี
ก็กรอบเบิดแล้วบักทันน่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว รางวัลไฟขึ้นแล้ว อีกบ่มื้อนี้ อุ๊ย เปลืองเงิน เขาเจ้าอ้อมกว้างอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
เพราะว่าพี่
อ้อมคัก ฮะ
พี่
ฟรีแบบใดคืออ้อม งานฟรีติ
ไปก๋วยเตี๋ยวถัดเจ้า
อ้อมตรวจ อ้อมตรวจอาวุธซื่อซื่อบ่
ส่วนจังไหนขวดเต็มอยู่
ไปไสนี่ สิเดินทางไปไสกัน อยู่ในนี้ โจ่งแจ้งอยู่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยสิ
ฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่ไง ใช่ไง ไปแล้วหั้น ไปแล้ว ไปแล้ว ย่างไปแล้ว กอดนำไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ถึงแล้ว อาหารประจำยามมื้อแลง
สีแดงครับผม
แม่มาม่าครับ น้ำตก สีนี้
เอามีขาวหมูหนังไก่
โอเคนะครับผม
โอ้ จะบอกว่าใส่เหลียด
โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลก์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่า ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม